สุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลครับ มื้อนี้เช้าวันที่ 22 เนาะ วันอาทิตย์ครับ ด่วนกับงานด่วน พอดีผมติดงานรถพ่วงผมก็พอดีเลย ได้รถสไลด์พอดีครับ เดี๋ยวก็มาเอารถเนาะมื้อนี้ เอามาเบิ่งว่าสเปครถเฮาเป็นจั่งใด หรือว่าสภาพรถเป็นจั่งใด เมื่อวานตายน้อยเดียวหนึ่งครับ จักทันบ่ทัน <laughs> ฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามครับ ชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลในเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเรื่อยๆ ครับ สเปคอะตัวเดิน 10 เนาะ คือว่าง่ายๆ ซะ ผมกะบ่เก่งเรื่องไอ้นี่ปานใด บ่เก่งเรื่องรถใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยเก่งรถใหญ่ปานใด แต่กะเบิ่งสภาพได้ หรือว่าเบิ่งสภาพ เบิ่งเครื่อง เบิ่งหยัง เบิ่งได้อยู่ครับ ว่าเจ้าของสิเอาไปใช้งานเองเนาะ ว่าง่ายๆ ซะ ผมสิเอาไปใช้งานผมเอง ก็สิประมาณนี้ ใช้งานเองครับ บ่ได้จ้างคนขับเนาะ ก็จ้างก็มีขับซอยกันแหน่นิดหน่อยครับ ซ่อมซอยกันหรือว่าจั่งใด เป็นรถไถเสงยนต์ ข้าวถั่วพะนะ โอ้ย เกี่ยวได้ทั้งข้าวทั้งถั่วตัวนี้ ก็ประมาณนี้เนาะ สภาพแท็ก ใบแท็กมีครบอยู่ ใบแท็กก็มีครบอยู่ แล้วก็มันหลุดเนาะ เขาเจ้าเก็บไว้อยู่ แล้วก็ตัวเดิน 10 10 ไม่รู้ว่า 10 อะไรนะ เครื่องฮีโน่ 195 เทอร์โบ ฮีโน่ 195 เทอร์โบ พวกวินพวกหยังก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ พวกสายพานก็ตามราคาพี่น้อง ตามสภาพตามราคา เฮาเน้นเอาไปเกี่ยวใช้งาน พอได้ค่าปลาทูพี่น้อง <laughs> มันเป็นรถขนาดกลางล่ะ ว่าง่ายๆ ซะ อุ้มตัน 8 ก็ถือว่าขนาดกลางอยู่ครับ ตัน 5 ตัน 8 ประมาณนี้ล่ะ ใช้งานปกติ ก็เดี๋ยวเจ้าของรถเพิ่นมากะ เดี๋ยวสิให้เพิ่นบอกวิธี หรือว่าบอกไฟบอกหยัง บอกเคล็ดวิธีการขับการหยังกะนิดหน่อยครับ ผมกะพอขับได้อยู่ครับ ไปฝึกบ่เกินไร่สองไร่ก็คือเก่งแล้วครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็นง่ายอยู่แล้ว คนเฮาซุมื้อนี้ ขับเอง ใช้งานเอง ถือว่าราวใบมีดลาวก็เปลี่ยนใหม่ ก็ถือว่าโอเคครับ ราวใบมีดพวกนี้ก็ยังเอาไปใช้งานเองนะครับ ใช้งานเอง ก็พวกสายพานก็ยังถือว่าน่าจะจบอีกฤดูกาลหนึ่งอยู่ ใส่ไปเรื่อยๆครับ ขาดก็ยังค่อยเปลี่ยนเนาะ มานี่ ตอนนี้เขากำลังหาเทรลเลอร์ <laughs> กระบะเทรลเลอร์ ยังไงใช้กระบะเทรลเลอร์ เพราะว่าไอ้อิหยังล่ะ มีรถ 10 ล้ออยู่แล้วเนาะ ก็สิหากระบะเทรลเลอร์ เป็นกระบะแล้วเป็นพร้อมหาง กระบะพร้อมหางขึ้น เพื่อจะไว้ถ้าย้ายตัวนี้เนาะ ตอนนี้ 10 ล้อผม รถพ่วงผมมันก็เป็นอิหยังล่ะ <laughs> เป็นคอกอยู่ ต้องยกคอกลง ยกกระบะคอกลง เพื่อจะใส่กระบะเป็นหางปลาขึ้นรถเนาะครับ ก็สิประมาณนี้ กางอุ้มแล้วก็ประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่ากับราคากับค่าโตก็ถือว่าโอเคครับ ผมมักหม่องปั๊มปากมอเตอร์นี่แหละ ปั๊มปากแยกครับ ปากแยก ปากแยกคือปากมันสิแฮงครับพี่น้อง นี่ ปั๊มแยก เพื่อจะปั้นปากอย่างเดียวครับ คือมันสิแฮง เวลาเฮาเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังก็คือมันแฮงเนาะ ปากตัดไว ตู้บ่หนักก็ถือว่าเกี่ยวคล่องแล้วครับพี่น้อง บ่เกี่ยวบ่มีหยังหลายครับ กับเครื่องสภาพเครื่องดีๆ อึดๆ ทนๆ นี่ก็โอเคแล้วครับ ก็ประมาณนี้เนาะ บ่มีหยังหลายครับ ติดสปอตไลท์ติดหยังเพิ่มเข้าไปนิดหน่อยก็จวดแล้ว หม่องติดเยอะแยะครับ กำลังหาอยู่ ทีแรกผมว่าสิเอารุ่นใหญ่สุดกะ อันนี้ก็ถือว่ารุ่นกลางก็ถือว่าโอเคแล้วครับ โอเคเนาะ เดี๋ยว สเปคกะบ่มีหยังหลาย ผมก็บ่ค่อยเก่งปานใด ปั๊มอีหยัง ปั๊ม ผมว่าปั๊มไว้ไดกินเด้ เรื่องสายพงสายพานอ้ายแล้วก็ <laughs> เขียนไว้ถ่ายหมดแล้วครับนี่ สายพานเส้นใดเส้นใดนี่ต้องซื้อไว้ประมาณ ตัวใดมันบิด ลาวบอกให้ซื้อไว้ มีตัวใดเนี่ย สองสามตัวนี่แหละ ที่มันบิดแล้วก็ซื้อไว้ ก็บ่ได้อิหยังหลายมากมายครับ ก็เพราะว่าส่งเขาส่งหยังก็โอเคเนาะ ก็สิมีแก้อยู่แค่ท่อบน ท่อบนเกลียว ลาวว่าเกลียวมันหัก ต้องเปลี่ยนเกลียว บ่แม่นเปลี่ยนเกลียวดอก เสริมเกลียวครับ เกลียวท่อตัวนี้ ทางต่ำๆ นี่แหละ ประมาณคืบหนึ่ง เกลียวมันหักนะ เปลี่ยนเกลียว แล้วก็มีแก้แค่ตัวนี้ครับ สเตอร์ เปลี่ยนสเตอร์ แล้วก็เปลี่ยนไอ้แก้ตัวนี้ครับ เข้ามันออก เข้ามันออกตัวนี้ นี่ บูชตัวนี้ มันแกว่งหรือว่ามันไอ้นั่น นี่ครับ เข้ามันหัวตัวนี้ เข้ามันออกมา สิแก้ตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนสเตอร์ข้างเดียวครับ ก็อาจจะซื้อมาสองข้างก็ได้ บอกบ่ถูกเนาะ อันนี้ไล่ใบแท็ก ไล่หยังก็สิล้างเช็ค ไล่ใบแท็ก ใบหยัง เช็คใบแท็กให้มันครบ ขันใบแท็กให้มันครบ ก็ลงทุนอีกประมาณบ่ถึงหมื่นครับพี่น้อง ของเหลวก็ถือว่าโอเค เฮาก็สิลงทุนอีกประมาณบ่ถึงหมื่นดอกพี่น้อง บิวนิดหน่อย บิวพอลงทุนอีกนิดหน่อยครับ ก็สามารถจวดได้ ลาวว่าบ่เคยติดตู้ บ่เคยติดคอจักเทื่อครับ ตั้งแต่เกี่ยว ใบปัดฟางก็โอเคอยู่ ตู้สีก็ถือว่าได้อยู่ ตู้สีผมบ่ได้มุดเข้าเบิ่ง นี่เนาะ เครื่องยนต์ก็ประมาณนี้ สภาพไฟเฟยอิหยังก็ ไฟก็ครบครับ เพราะว่าเขาเจ้าเกี่ยวเพิ่งจอด <laughs> เกี่ยวเพิ่งจอดเนาะ สเตอร์ข้างนี้ก็ถือว่าได้เติบหนึ่งอยู่
หาใส่ที่บ่ได้ดอกว่ารถอะ
ก็เริ่มเก็บอุ้มแล้วพี่น้อง เก็บอุ้มรอรถครับ รอ เดี๋ยวรถกำลังมา ประมาณนี้ครับ คันท่อส่งเข้ามันไปอยู่ทางพุ้น มันก็สิบ่ได้กว้างมาทางพี้หลายแม่นบ่คัน บ่เปียง จั่งซี้ก็ดีกัน <laughs> แฮ่งเฮ็ดแฮ่งหมดเงินเด้อซุมื้อนี่ <laughs> ผู้ลางคนเขาเจ้าก็ว่ามันเกะกะเนาะ มันขวางเนาะ มันอันกว้างเนาะ ผมก็ว่าธรรมดาเด้
ไปแค่นั้น
มีใบแท็ก แล้วก็ขาดก็ยังซื้อเพิ่มเอา โซ่คอยังใหม่ๆอยู่ดิ โซ่คอก็ยังใหม่ๆอยู่แม่นบ่ คอยังดีๆ อยู่ เออ โซ่คอยังเหลือหลายครับ โซ่คอ เกี่ยวข้าวล้มไหม ปกติสวย
ธรรมดาแหละ
เออ เขาก็เดินธรรมดานี่แม่นเตี้ย แต่เกี่ยวข้าวยืนก็คือแล่นอย่างเดียว ดันอย่างเดียว ถ้าเป็นคูโบต้าดันให้สุดหยุดที่ติดคอติ <laughs> ติดคอดูดู
อันนี้โดนแท้นะครับ ตึก
เออ
คอสปริงอะบ่ค่อยเด้งหรอก
เออ
โดนทำมือแบบตึกตึกตึก
คอมันใหญ่ กับปากมันก็บ่ถือว่าปากใหญ่แม่นบ่คัน มันก็ถือว่าโอเค คันใหญ่นั่นผมไปเกี่ยวปากสามยี่น่ะก็ยังติดเด้ เกี่ยวข้าวล้ม
ติดคอเลย
ติดคอ ได้ลงเอาแกะคอมา มาดึงเรื่อยแล้ว <laughs> ดันแนวเลย แต่คันดันถึงจังหวะก็ไหลเข้าเลยเด้ ถือว่าโอเคอยู่นะ อ่ะ มานี่นะพี่น้อง รอรถมาขึ้นครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายนะ ฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามครับ ชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนล นี่เด้อพี่น้อง เจอกันครับมื้อนี้ เย็นนี้ วาปีปทุมครับ